แดงเลยจัด <laughs> จริงไม่มีนะครับงูป่าแต่ก็ต้องระวังครับถ้าเราไม่รู้จักเลยรู้พฤติกรรม นะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยสนใจข้างหน้าเขาเคลื่อนไหวนะครับผมนิ่งก็ไม่มีอะไรผมก็จะดูแต่ข้างหน้า
มีคนบอกว่าอยากเห็นหน้าพี่ชัดๆด้วยสามารถเปิดหน้าให้ดูได้ไหมครับพี่
โอ้หน้ามันนี่เปิดแล้วครับเนี่ยหน้ามันหรือหน้าผม
ไม่ใช่ครับหมายถึงพี่หน้าพี่ครับพี่โย
โอเคได้เลยได้เลย
คือในคลิปที่แล้วเนี่ยคนดูเยอะอยู่ครับ
จริงเหรอครับคนดูเยอะอยู่
ครับคนดูเยอะอยู่ครับหลายแสนอยู่ครับ
หลายแสนอยู่เลยโอเค โอ้พฤติกรรมธรรมดาครับ อันนี้เป็นงูเห่าไทยชัดเจน
ดูมันหงุดหงิดนะครับเนี่ย
เราไปจับเนี่ยฮะถ้าเรานิ่งอย่างเดียวไม่มีอะไรครับ จริงๆแล้วเขากลัวเรามากกว่า ไม่ใช่เรากลัวเขาใช่ไหม คือมันสนใจแต่หน้าเราหลองผมอย่างเดียวใช่ไหมครับเนี่ยไม่มีอะไร นี่ครับสยบความเคลื่อนไหวทุกอย่าง เพราะบางทีหลายคนเนี่ยเขาพยายามบอกว่าเนี่ยเอางูเลี้ยงมาเลี้ยงหรือเปล่าทำไมมันเชื่องจังนี่ครับยืนยันเลยนี่เขาจับมาจากบ้านคนผมก็มารับแล้วก็ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนนี่ครั้งแรกที่เจอกันใช่ไหม ใช่ไหม นี่เหมือนจะเอาหรือเปล่าเอาเปล่าเอาหรือเปล่า
ดูเอาเรื่องนะดูเอาเรื่อง
ธรรมดาครับไม่มีอะไร
ครับ
เดี๋ยวจะใช้วิธีในการใส่ขวดครับเอาน้องใส่ขวด น้องใส่
เอาตกตกตก
ดูนะครับวิธีการไม่มีอะไรเลยง่ายๆครับแค่เอาขวดดักเดี๋ยวนะครับใจเย็นครับตอนนี้น้องสู้
โอเค
ดักเข้าไป ไม่ออกไม่เข้าไม่เข้าใหม่ไม่เข้าใหม่ไม่เข้า ใหม่ครับไม่เข้าใหม่ ทุกอย่างเริ่มใหม่ได้หมดครับ เร่งครับเร่งเร่งครับเร่งเร่งเขาจะไปหน้าครับเร่งครับเดี๋ยวผมมาฟังนะ เร่งครับเร่ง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 แล้วตาเราดูครับวิธีใส่ขวดครับพองูเข้าขวดไปแล้วเร่งครับ เร่งครับมันไม่เข้าดันครับแต่ดันครับดันครับไม่เป็นไร เร่งครับเห็นไหมเขาจะดันคือสนใจที่สิ่งที่เดินไปข้างหน้าเพราะคือมันเป็นการไป เร่งเขาครับ แต่ตอนนี้สุดท้ายต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตอนนี้หัวงูอยู่ใกล้แล้ว ใกล้ฝา สุดท้ายครับวิธีการปิดเพื่อความปลอดภัย แอบยังเข้าครับติดหางปุ๊บจบ
สุดยอด <laughs>
เรียบร้อยครับง่ายๆไม่มีอะไร อย่าลืมหลายคน บอกว่าเจาะรูด้วยผมเจาะรูให้ดูเลยเพราะอันนี้เป็นขวดใหม่ครับเพิ่งเอามา เรามาใส่งูครับ เป็นขวดที่ขวดน้ำที่เขาเหลือใช้แล้วมันมีประโยชน์ทุกอย่างมันมาจากประสบการณ์ทักษะนะครับแต่ถ้าเป็นประชาชน นะครับถ้าจับไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่เราดีกว่าเพราะเราอยู่ทางนี้อยู่แล้วมันมาในทางนี้อยู่แล้วเราจะชำนาญกว่านะครับเราจะชำนาญกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่านะครับอย่าไปฝืนครับอย่าไปเห็นแล้วทำแล้วเลียนแบบได้มันมาจากประสบการณ์
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าอยากเรียนรู้มาฝึกได้ครับ
ครับผม
นะครับก็คืองูเห่าเยอะ คิดว่าเราเราอยากจะลองจับด้วยตัวเราเองโดยบางทีเจ้าหน้าที่ไปด้วยความที่อาจจะรถติดนะครับหลายๆอย่างอาจจะช้าไม่ทันกัน
แล้วมันมีวิธีจับที่ง่ายกว่านี้ไหมครับพี่โย
นะครับ บ่วงครับดีที่สุดครับ
ครับ
บ่วงใช้บ่วงคล้องแล้วยกมีถังสักใบหนึ่ง
โอเค
นะครับอันนี้มันเป็นลักษณะของเจ้าหน้าที่อุปกรณ์สำหรับเจ้าหน้าที่แต่ถ้าคนมี ใช้บ่วงชำนาญแล้วนะครับใช้บ่วงชำนาญแล้วเอาอุปกรณ์ในการขวดเข้าใจในพฤติกรรมของงูไม่ใช่เรื่องยากครับ นะครับเหมือนหมูในอวยครับเนี่ยครับจบแล้วครับพะโล้ในอวยครับขอบคุณครับผมเรียบร้อยขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ